ดีค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวเยาวเรศยันตพันธ์และ
ดิฉันนางสาวจุลเกตยิ่งชาติ สาขาเทคโนโลยีดิจิทัล ปวสหนึ่งทับสามค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการดองพรรณไม้ค่ะ
พวกเราเลือกมาเป็นการดองพรรณไม้คือมะม่วง มะม่วงเป็นผลไม้ฤดูร้อนกินได้ทั้งสุกและดิบค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาเริ่มดองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เปิดขวดโหล แล้วก็ใส่มะม่วงลงไปค่ะ เรียงให้สวยๆค่ะ เสร็จแล้วก็
ใส่เอทิลแอลกอฮอล์ลงไปค่ะ พอไหม
ค่ะ แล้วก็ปิดฝาขวดโหลค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ